ประเทศจีนเตรียมเปิดใช้เครือข่ายการสื่อสารใหม่ด้วยการเข้ารหัสเชิงควอนตัมซึ่งว่ากันว่าระบบนี้สามารถป้องกันแฮกเกอร์ได้ครับ จีนได้พัฒนาเครือข่ายจี้หนานที่ใช้เทคโนโลยีการสื่อสารแบบเข้ารหัสเชิงควอนตัมแทนการเข้ารหัสแบบปกติที่มีอยู่ในขณะนี้นะครับและคาดหวังว่าจะสามารถตรวจจับการแอบเจาะเข้าระบบได้อย่างรวดเร็วซึ่งจะทำให้อินเทอร์เน็ตมีความปลอดภัยขึ้นครับ เครือข่ายนี้จะเริ่มใช้ในเชิงพาณิชย์ในเมืองจี้หนานของมณฑลซานตงในช่วงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ครับโดยผู้ใช้ราว สองร้อย คนจากกองทัพรัฐบาลภาคการเงินและการไฟฟ้าจะสามารถส่งข้อความถึงกันโดยมีเพียงพวกเขาเท่านั้นที่สามารถอ่านได้ครับและรอดพ้นจากการถูกเจาะเข้าระบบเทคโนโลยีเข้ารหัสเชิงควอนตัมมีวิธีการทำงานก็คือผู้ส่งข้อความจะต้องส่งรหัสลับไปถึงผู้รับผ่านอนุภาคของแสงก่อนนะครับแล้วก็ค่อยส่งข้อความตามไปจากนั้นผู้รับจะใช้รหัสเพื่ออ่านข้อความและหากมีใครพยายามเจาะเข้าระบบระหว่างการส่งข้อความนี้ผู้ส่งและผู้รับปลายทางก็จะสามารถตรวจจับได้ทันทีครับ เครือข่ายการสื่อสารควอนตัมนี้จะเป็นการสื่อสารระยะไกลที่สุดในโลกด้วยนะครับมีระยะทาง สองพัน กิโลเมตรจากปักกิ่งถึงเซี่ยงไฮ้ผ่านศูนย์กลางในเมืองจี้หนานครับ แม้ว่าการวิจัยเรื่องการสื่อสารเชิงควอนตัมจะไม่ใช่เรื่องใหม่และก็จีนจะไม่ได้เก่งกว่าคู่แข่งนะครับแต่ชาติอื่นเนี่ยลังเลที่จะลงทุนเพราะมีค่าใช้จ่ายสูงมากโดยขณะนี้ในชาติอื่นๆมีเพียงการวิจัยไม่ได้พัฒนาเพื่อใช้ในเชิงพาณิชย์แต่ว่าจีนนั้นมีทั้งกำลังเงินและก็กำลังคนในการพัฒนานั่นเองครับ เมื่อปีที่แล้วจีนก็เพิ่งประสบความสำเร็จในการส่งดาวเทียมสื่อสารแบบเข้ารหัสเชิงควอนตัมเป็นชาติแรกในโลกนะครับซึ่งทำให้สามารถรับส่งข้อมูลระยะไกลที่เคเบิลไม่สามารถทำได้และปลอดภัยจากแฮกเกอร์และหากบริษัทจีนขายเทคโนโลยีการสื่อสารแบบเข้ารหัสเชิงควอนตัมเมื่อไหร่ก็คาดว่าธนาคารข้ามชาติจะแห่เข้าแถวเป็นลูกค้ากลุ่มแรกครับ